สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องโจ้นะคะรีวิว Channel หรือว่าในเพจนะคะมิซูออโต้เฮาส์โปรแรงผ่อนสบาย by โจโจ้นะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องโจ้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราพามาดูรถนะคะกระบะตัวเตี้ยสี่ประตูนะคะ แต่งซิ่งนะคะ นี่ค่ะก็คืออยู่ทางด้านข้างของน้องโจ้เลยก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ ที่เราแถมเข้ามาให้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของโลโก้ทางด้านหน้ารถด้วยนะคะไททันสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมรอบๆคันกันนะคะ ตัวนี้ก็คือสวยงามมากนะคะ เหมาะสำหรับสายซิ่งแง้นๆเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แง้นๆสิ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูรอบๆคันกัน ตัวนี้ก็มีใช้เงินออกรถนะคะ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่ลองทักมาคุยกับน้องโจ้กันก่อนได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกคันหนึ่งนะคะ จะเป็นสีขาว ตัวนี้ก็คือสวยงามมากนะคะ สีขาวของเรานะคะ ตัวสีประตูเตี้ยนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีล้อแม็ก แถมให้อีกเช่นกันนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของกันศาสตร์เบ้ามือจับตรงนี้นะคะ เบ้ามือจับไททันค่ะ ภายในก็กว้างขวางค่ะตรงนี้ สวยงามเช่นกันนะคะ รถซิ่งนะคะ ห้ามพลาดนะคะ ตรงนี้ก็คือโปรของเราก็ใช้เงินออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะสองคันลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ อยากออกรถกระบะนะคะ ก็คือติดต่อเซลล์น้องโจ้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาดู สวยงามค่ะ เท่ค่ะ ก็คือไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะคะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวเราขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ ก็ติดต่อกับน้องโจ้เบอร์ด้านบนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ